โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมรายการวันนี้ผมภูมิเจอเพ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม SoulLand Magic หรือว่าเกมถังซานภาค1เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับก็ต้องบอกก่อนนะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยไม่ใช่เซิร์ฟแท้นะครับเป็นเซิร์ฟเถื่อนผู้ให้บริการเนี่ยเป็นประเทศเวียดนามเหมือนเดิมแต่ว่าคนละค่ายเนาะแล้วก็ในวันนี้เนี่ยอันที่จริงเนี่ยมีเพื่อนๆถามผมมา ค่อนข้างนานแล้วนะครับนานมากๆแล้วประมาณ 4-5 วันก่อนมั้งนะครับตอนที่ผม live stream นะถามว่าเฮ้ยทำไมตอนนี้เนี่ยคนเขาเริ่มเทขาย ID กันแล้วใช่ไหมครับตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่ได้แบบว่าผิดสังเกตอะไรมากเพราะว่ามันน่าจะเป็นธรรมดาของเกมที่เปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เรื่อยๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าคราวเนี้ยสังเกตครับประมาณวัน2วันก่อนเนี่ย top 1 top 2 top 3นู่นนี่นั่นเนี่ยของแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยที่ค่าพลัง70ล้าน90ล้านอย่างเงี้ยมาเทขาย ID กันบางคนก็ขาย ID แบบไม่เกินหลักพันนะครับ4 5 600ก็มีใช่ไหมนะครับหลัก900บาทก็มี 1,400 ก็มีอ่ะแล้วคราวเนี้ยมันเกิดจากอะไรเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับต้องบอกก่อนนะว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมันไม่ได้เชิงมาสร้างดราม่าหรืออะไรนะแต่ว่ามันเป็นแบบว่า mechanic ของแบบว่าตัวเกมที่มันเปิดเซิร์ฟเรื่อยๆอยู่แล้วอันที่จริงเนี่ยส่วนตัวคิดว่า หนึ่งในเหตุผลที่บางคนเทขาย ID เนี่ยก็อาจจะเบื่อ ID ตัวเองบ้างนะครับหรือว่าเบื่อเกมที่มันแบบโหตู้ไม่อัพบางกิจกรรมมาก็ไม่ค่อยดีอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมแล้วก็เล่น ID ตัวเองไปอย่างเงี้ย ID พลัง75ล้าน90ล้านอย่างเงี้ยมันก็ตันอยู่ที่เดิมนะครับแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็เลยขายเพื่อไปเล่นเซิร์ฟใหม่นะสังเกตครับวันเนี้ย มันเปิด31กับ32พร้อมกันใช่ไหมเพราะว่าคนมันเต็มผมเห็นแอดมินบอกว่าเปิดเซิร์ฟใหม่แล้ว32ใช่ไหมเพราะว่าคนน่ะแน่นมากเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย บางคนที่เขาเล่นใช่ไหมเป็นสายฟรีบ้างที่ดันพลังไปจน40ล้านบ้างก็มีคนขายแล้วก็ย้ายมาเล่นเซิร์ฟใหม่เหมือนกันเพราะว่าบางกิจกรรมเนี่ยพอมันดีมากๆเนี่ยคนก็เริ่มเทรี ID เซิร์ฟเวอร์ใหม่อะไรประมาณนี้แล้วก็เพื่อมาเล่นเพื่อปั้นตัวใหม่มันจะได้ไปไกลๆอะไรประมาณนี้ก็มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มองในมุมนี้ก็ได้นะครับนะส่วนใหญ่ก็ย้ายมาเล่นเซิร์ฟใหม่กันนะอันที่จริงเนี่ยผมยัง รู้สึกเลยว่าอยากย้ายไปเซิร์ฟใหม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเรามองในอีกมุมมองหนึ่งว่าเฮ้ยเกมมัน แบบว่าเริ่มน่าเบื่อคนเลิกเล่นนะครับหรือว่าคนเริ่มเทขาย ID เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ไหมผมมองว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าอะไรเกมนี้นะครับเปิดมารอบแรกแล้วก็รอบ2อันนี้คือรอบ3แล้วนะครับอันนี้คือรอบ3แล้วนะแต่ว่ารอบ2เนี่ยมันไม่มีภาษาไทยนะครับอันนี้รอบ3เนี่ยมีภาษาไทยแล้วก็คนก็เลยรู้สึกเอาตรงๆนะคนมันก็เริ่มแบบเล่นแล้วแบบเหมือนอารมณ์มากลับมาเล่นแล้วก็โอเคได้บรรยากาศเก่าๆกูเริ่มตันแล้วนะพลัง90ล้านแล้วก็ขายเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันที่31พฤศจิกาเนี่ยนะครับวันที่22พฤศจิกาเนี่ยเกมใหม่เปิดเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น TFT ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Black Clover M ใช่ไหมคนก็แบบบางคนก็แบบ ตอนที่มันยังขายได้ก็อาจจะขายไปรอเล่นเกมนั้นดีกว่าเพราะแน่นอนครับเซิร์ฟนี้คือเซิร์ฟเถื่อนใช่ไหมแต่ว่าอีกเกมนึงอ่ะมันค่าย Garena ก็อาจจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หรอกแต่เกมใหม่แกะกล่องอ่ะเข้าใจไหม คนมันก็แน่นอนครับก็อาจจะแห่ไปเล่นเกมนั้นเพราะว่าเกมเนี่ยสไตล์คล้ายๆกันตัวเนี้ยเป็น Idle RPG ที่เป็นประเภทแบบว่า action ใช่ไหมแต่ว่าตัวของ Black Clover เนี่ย มันเป็นตัว ของTurn Based RPG ใช่ไหมบางคนก็อาจจะอยากไปเล่นตัวนู้นบ้าง แล้วก็เกมใหม่เนี่ยหลายๆเกมเนี่ยนะครับเดือนธันวาเนี่ยเดี๋ยวรออัปเดตมาเยอะๆแน่นอน แถมปีหน้านะอีกประมาณ 2 เดือนอะนะครับไอตัว Seven Knights ภาคแบบว่ารีเมคอ่ะเดี๋ยวก็จะมาใหม่แล้ว แล้วก็ Solo Leveling นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือเกมมันอีกหลากหลายเกมครับ ถ้าจะบอกว่าเขาเริ่มเบื่อแล้วเขาเทขาย ID เพราะว่าเลิกเล่นก็มีโอกาสเหมือนกัน แต่ส่วนตัวเนี่ย คิดว่าเทไปทางขาย ID แล้วก็ไปเล่นเซิร์ฟใหม่นะ เพราะว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเกมมันก็โอเคก็ยังเล่นต่อได้นะครับ สนุกสนุกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็แบบกิจกรรมใหม่มานะกิจกรรมมันดีขึ้นเรื่อยๆ คนก็แบบอยากไปรี ID เซิร์ฟใหม่เซิร์ฟใหม่เพราะว่าคนที่แบบเล่นเกมเนี้ยมาแน่นอนนะครับย้ายไปเล่นเซิร์ฟใหม่บ่อยอยู่แล้วเซิร์ฟเก่ามันก็จะร้างนะคือ mechanic เนี่ยคือเป็นของเซิร์ฟเวอร์แรกเลยนะเซิร์ฟแรกที่เราเคยเล่นเลยใช่ไหมเซิร์ฟแท้ก็คือคนย้ายไปจนแบบเซิร์ฟเก่ามันร้างอ่ะบางเซิร์ฟแม่งมีอยู่ 7 คนอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันเพราะว่าเซิร์ฟใหม่กิจกรรมมันดีกว่าอะไรประมาณนั้นอ่ะคนส่วนใหญ่ก็เลยย้ายไปเล่นเซิร์ฟใหม่ย้ายไปเล่นเซิร์ฟใหม่ย้ายไปเล่นเซิร์ฟใหม่สุดท้ายอ่ะมันต้องมีการรวมเซิร์ฟเวอร์ซึ่งถามว่ารวมเซิร์ฟเวอร์เนี่ยดีไหมนะครับถ้าพูดในตามตรงก็คือสำหรับ top เซิร์ฟไม่ดีสำหรับในส่วนตัวของเป็นพวกที่เป็นสายฟรีอ่ะดีมากเพราะว่าค่ายครับ ยิ่งมีการแข่งขันกันครับไอตัวค่ายเนี่ยเรายิ่งได้เพชรเยอะขึ้น ล่าสุดเนี่ยผมได้ประมาณ 3,000 เพชร 4,200 เพชรถ้ารวมเซิร์ฟเวอร์กันสักประมาณ5เซิร์ฟ10เซิร์ฟอย่างเงี้ยแน่นอนครับ3วันเนี่ยเพชรเนี่ยพุ่งไปแน่นอนประมาณ 10,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยสายฟรีจะค่อนข้าง happy กับการรวมเซิร์ฟแต่ว่า top เซิร์ฟที่เขาเติมอัดกันแบบหมื่น 20,000 30,000 40,000 50,000อ่ะเขาจะไม่ค่อยแบบว่า happy เท่าไหร่ก็ต้องมาลองดูแล้วกันว่าเฮ้ยคนมันเริ่มหนีไปเซิร์ฟใหม่หรือว่าคนมาเริ่มเลิกเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาดูเพราะว่าถ้าเซิร์ฟเนี่ยเขารวมเซิร์ฟเนี่ยแน่นอนนะครับมันเริ่มส่งสัญญาณแล้วว่าตัวเกมมันก็เริ่มแบบว่าคนน้อยลงประมาณนั้นแต่ว่าถ้าตราบใดที่เขายังไม่ได้รวมเซิร์ฟเวอร์แสดงว่าปัญหาเรื่องคนน้อยเนี่ย ยังไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าถ้าเป็นเซิร์ฟหลักเซิร์ฟแรกเนี่ยเขารวมเซิร์ฟเวอร์ครั้งแรกตอนเปิดเกมมาประมาณ3เดือนถ้าผมจำไม่ผิดนะเปิดเกมมา3เดือนรวม1ครั้งแล้วก็ทุกๆ1เดือนจะรวม1ครั้งเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูว่าเซิร์ฟเนี้ยมันจะรวมเซิร์ฟเร็วมากน้อยแค่ไหนคือต้องบอกก่อนว่าเกมถังซานเนี่ยคนย้ายไปเล่นเซิร์ฟใหม่เพราะว่ามันเปิดเซิร์ฟใหม่เรื่อยๆทุกวันทุกวันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการรวมเซิร์ฟเวอร์มันไม่ใช่สิ่งที่แปลกนะครับอย่างเช่นเกม XDoc อย่างเงี้ยที่ผมเล่นน่ะคือ XDoc อ่ะบางทีมันเปิดแบบตอนนี้เปิดมาประมาณ น่าจะประมาณ2เดือนกว่าๆแล้วมั้งครับคิดว่านะคือคิดดูดิเปิดเซิร์ฟมาประมาณ 400-500 เซิร์ฟอะทั้งที่เซิร์ฟไต้หวันเปิดก่อนประมาณ5เดือนแต่มีแค่ประมาณ400เซิร์ฟ คือเซิร์ฟไทยนี่ล่อไป460เซิร์ฟประมาณเดือนก่อนนะเดือนนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายมันก็เลยมีการรวมเซิร์ฟเวอร์เกิดขึ้นซึ่งการรวมเซิร์ฟเวอร์ผมมองว่าหลังๆก็ดีนะการที่เซิร์ฟร้างเกินไปโอ้โหแม่งโคตรไม่สนุกเลยนะครับของรางวัลก็ได้น้อยด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมเซิร์ฟเวอร์ก็ มันเรียกได้ว่ารอแน่นอน ขนาดถังซาน 3D ก็ยังรวมใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่แปลกนะครับนะรอได้เลยนะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้ด้านล่างคลิปเลยแล้วกันนะครับก็อย่างที่บอกเนาะบางคนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันส่วนใหญ่ก็บอกว่าเอ้ยคนมันเล่นน้อยคนมันเลิกเล่นเซิร์ฟเวอร์มันน่าเบื่อไม่ค่อยอัพอะไรมาหรือเปล่าตู้แม่งกว่าจะอัพมานู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะก็บางคนก็บอกว่าเฮ้ยตัวเกมมันก็เร็วนะอัปเดตมาแป๊บเดียวเติมแค่400 บาทค่าพลังตั้ง75 ล้านหนูนะถ้าเทียบกับเซิร์ฟเก่าเนี่ยกว่าจะพลัง100 ล้านเติมไปหมดตั้ง 40,000 อะไรประมาณเนี้ยก็แล้วแต่ความคิดคนนะครับนานาจิตตังเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนาะก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ